สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง รอบค่ำวันนี้นะครับมาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์ลักษณะสภาพอากาศในช่วง ค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็ตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นมาหลายพื้นที่มีฝนในขณะเดียวกันก็ ทางด้านตอนบนของประเทศนะครับช่วงนี้ก็จะได้เริ่มสัมผัสในส่วนของ อากาศเย็นนะครับอากาศจะเริ่มเย็นลงแล้วก็ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศนะครับเริ่มที่จะเข้าสู่ ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับก็คือ 23 ตุลาคม 2568 นะครับ อุณหภูมิก็จะเริ่มลดลงแล้วก็ในขณะเดียวกัน ฝนก็จะลดนะครับฝนจะเลื่อนลงมาทางด้านโซนบริเวณภาคใต้ ในขณะที่พายุเฟิงเฉินบริเวณทะเลจีนใต้นะครับก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามนะครับเดี๋ยวเราอัปเดตในส่วนของสถานการณ์พายุล่าสุดนิดนึงนะครับ พายุเฟิงเฉินเนี่ยครับ ซึ่งก็โมเดลล่าสุด ECMWF นะครับให้สลายตัวในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ไม่เคลื่อนตัวนะครับไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณ ประเทศเวียดนามครับถ้าดูโมเดล ECMWF เนื่องจาก ในส่วนของมวลอากาศเย็นกำลังแรงแผ่ลงมานะครับมาไล่ในส่วนของพายุ ให้สลายตัวไปก่อนที่จะขึ้นฝั่งนะครับ ซึ่งถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ ECMWF ล่าสุดวันนี้พายุมีกำลังแรงขึ้นเป็นโซนร้อนครับความเร็วลม 81 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเป็นพายุโซนร้อนก่อนที่จะสลายตัวไปในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะตรงกันโมเดล UKM ก็ให้สลายตัวไปพรุ่งนี้ ส่วน JMA นะครับสลายตัวไปพรุ่งนี้เช่นเดียวกันแต่ว่าให้ขึ้นฝั่งมาสลายตัวแถวประเทศเวียดนามนะครับ ที่ต้องจับตาดูก็คือในเรื่องของมวลอากาศเย็นนะครับอากาศหนาวกำลังแรงที่เริ่มจะแผ่ลงมานี่ครับ ก็จะส่งผลทำให้ มีฝนขออภัยนะครับทำให้อากาศหนาวนะครับอากาศเย็นลดลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็ยังมีพายุลูกหนึ่งนะครับก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ เป็นเจ้าตัวพายุ ตอนนี้ให้เป็นหย่อม 30W นะครับก็ให้น้ำหนักมาทางด้านทิศทางฝั่งนี้ซึ่งก็เจ้าพายุลูกนี้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อมาเจอในส่วนของมวลอากาศเย็นก็จะสลายตัวไปอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาไม่ถึงบริเวณทางด้านแผ่นดินหรือว่าไม่ได้เข้ามาแตะทางด้านฝั่งใกล้ๆกับประเทศไทยนะครับ ในขณะที่ช่วงรอบค่ำที่ผ่านมานี้นะครับรอบค่ำ มีฝนถล่มหนักในหลายพื้นที่นะครับ ซึ่งถ้าเจาะดูกลุ่มฝนในช่วงรอบค่ำที่ผ่านมานะครับ รอบค่ำถึงดึกนะครับก็จะเห็นบริเวณโซนทางด้าน ภาคใต้นี่นะครับมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองเป็นจำนวนมากถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางด้าน อำเภอคุระบุรีจังหวัดระนองนะครับคุระบุรี แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้าน แถวคีรีรัตน์นิคมนะครับคุระบุรีตะกั่วป่า ที่มีการกระจายตัวฝนในช่วงรอบหัวค่ำวันนี้นะครับอำเภอกระโปงจังหวัดพังงา อำเภอท้ายเหมืองพังงานะครับอำเภอเมืองพังงาอำเภอทับปุด ดูกลุ่มฝนรอบนี้ฝนเคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันตกมาตะวันออกมาตะวันตกนะครับ ฝนจากตะวันออกมาตะวันตกจากทับปุดเข้ามาอำเภอเมืองพังงาน่าจะเข้ามาที่อำเภอตะกั่วทุ่งนะครับเข้ามาที่อำเภอตะกั่วทุ่ง แล้วก็ฝนน่าจะเข้ามาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับอำเภอถลางอำเภอเมืองภูเก็ตกระทู้ฉลอง แหลมสักอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะครับอำเภอปลายพญา แล้วก็ฝั่งนี้จะมาอำเภอพระแสงครับอำเภอเวียงสะ อำเภอพระแสงอำเภอเวียงสะอำเภอพิปูนครับอำเภอฉวาง อำเภอทุ่งใหญ่นะครับนี่คือกลุ่มฝน ในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับกลุ่มฝนในช่วงค่ำวันนี้อำเภอทุ่งใหญ่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ อำเภอเมืองกระบี่นะครับอำเภอเหนือคลองอำเภอคลองท่อมอำเภอลำทับนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอำเภอนาบอนอำเภอทุ่งสง ลานสกานะครับพิปูนมีกลุ่มฝน อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารบ้านนาเดิมนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มฝนบริเวณโซนทางด้านภาคใต้ด้านล่างนะครับอำเภอนาบอนอำเภอทุ่งสง อำเภอชะอวดจังหวัดพัทลุงนะครับ อำเภอปากคลองอำเภอเมืองพัทลุง อำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับอำเภอระโนดแล้วก็เขาชัยสนอำเภอบางแก้วพัทลุง ฝนน่าจะเคลื่อนตัวที่มาที่อำเภอนายงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตรังอำเภอห้วยยอด แล้วก็น่าจะมาที่วังวิเศษนะครับมาวังวิเศษมาอำเภอควนกุล มาอำเภอสิเกรานะครับฝั่งนี้จะมาคลองท่อมกระบี่ แล้วก็มาแถวเกาะลันตาอำเภอสิเกราอำเภอย่านตาขาวนะครับ นี่คือกลุ่มฝนบริเวณโซนทางด้านภาคใต้ในช่วงรอบหัวค่ำวันนี้ ในขณะเดียวกันฝั่งนี้นะครับ ฝนบริเวณโซนอ่าวไทยน่าจะเคลื่อนตัวเข้ามาที่เดี๋ยวดูนะครับเข้ามาที่หนองจิกนะครับอำเภอเมืองปัตตานี อำเภอยะรางอำเภอมายอนะครับปนาเระเข้ามาที่สายบุรีมาที่บาเจาะนะครับ แล้วก็มาที่รามันมาที่อำเภอเมืองยะลาโคกโพ ยะลางอำเภอเทพานะครับอำเภอสะบ้าย้อย นาทวีอำเภอยะหาอำเภอเมืองยะลา อำเภอรามันนะครับอำเภอรือเสาะอำเภอยี่งอ อำเภอเมืองนราธิวาสนะครับ ตันหยงมัดนะครับศรีสาครบันนังสตา อำเภอยะหานะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น อำเภอเบตงจังหวัดยะลา นี่คือกลุ่มฝนในช่วงรอบ หัวค่ำวันนี้นะครับแล้วก็จับตาดูกลุ่มฝนฝั่งทางด้านอ่าวไทยนะครับที่มีโอกาสที่จะเคลื่อนเข้ามาเติม เพราะฉะนั้นจังหวัดภาคใต้นะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่น่าจะเจอฝนหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองยะลา อำเภอรือเสาะอำเภอรามันอำเภอศรีสาคร สุไหงโกลกนะครับสุไหงโกลกสุไหงปาดีอำเภอเบตง อำเภอทานโตนะครับอำเภอยะหาอำเภอเมืองยะรา อำเภอยะลางเมืองปัตตานีเทพาอำเภอชนะ อำเภอสะบ้าย้อยนะครับ ชนะสะบ้าย้อยแล้วก็อำเภอนาทวีนะครับ ฝนน่าจะเคลื่อนตัวเข้ามาเติม ในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ อำเภอนาทวีอำเภอเทพาอำเภอยะหาอำเภอยะลานะครับ อำเภอเมืองหาดใหญ่ อำเภอประดังเบซาอำเภอสะเดานะครับทานโต สุไหงโกลกสุไหงปาดีอำเภอเบตงนะครับ นี่คือกลุ่มฝนบริเวณทางด้าน ภาคใต้นะครับกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาน่าจะครอบคลุมบริเวณโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างทั้งหมดนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่ชุดนี้นะครับ ดูจากโมเดลกลุ่มฝนล่าสุด นี่คือในส่วนของฝนนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้าน พัทลุงชะอวดเมืองนครศรีธรรมราชนะครับตะกั่วป่าคุระบุรี ในขณะที่โซนทางด้านอีสานตอนล่างจุดนี้มีฝนนะครับตอนนี้จังหวัดอุบลราชธานีนี่นะครับมีกลุ่มฝน อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับเดี๋ยวเจาะดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้จะเป็นอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับอำเภอฝนน่าจะมากันทรลมมาเขื่องในนะครับ ก็มีกลุ่มฝนอยู่บริเวณโซนตรงนี้ แล้วก็แถวอำเภอบุญทริกนะครับมีโอกาสที่จะมีฝนเข้ามาประปราย ในขณะที่โซนทางด้านภาคกลางก็มีฝนกระจายตัวเล็กน้อยนะครับแถวชัยบาดาลลพบุรีวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น หนองบัวนครสวรรค์อำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ น่าจะประปรายอำเภอคลองลานเมืองกำแพงเพชรพรานกระต่ายอำเภอสามเงานะครับ ทุ่งเสลี่ยมเมืองสุโขทัย ก็จะมีการกระจายตัวของฝนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของโมเดลฝนในช่วงค่ำคืนนี้จนถึงเช้านะครับ ดูโมเดลฝนในช่วงรอบค่ำ ก็จะมีโซนที่มีโอกาสที่จะมีฝนนะครับ จะเป็นทางด้านภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอหลังสวนนะครับอำเภอท่าชนะจังหวัดชุมพร แล้วก็อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับคุระบุรี ตะกั่วป่าอำเภอเขาหลัก ท้ายเหมืองนะครับอำเภอเมืองพังงา ทับปุด กะปงอำเภอพนม อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอบ้านนาสารอำเภอเวียงสะนะครับ บ้านนาสารอำเภอเวียงสะอำเภอพระแสงนะครับ มีการกระจายตัวของกลุ่มฝนเข้ามาต่อเนื่อง ในช่วง รอบค่ำวันนี้นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันอำเภอพรหมโลกจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอท่าศาลา เมืองนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอลานสกาอำเภอนาบอนทุ่งใหญ่อำเภอปริก อำเภอทุ่งสงนะครับอำเภอชะอวด อำเภอระโนดควนขนุนอำเภอสิเกรานะครับอำเภอกันตรัง อำเภอย่านตาขาว แล้วก็บางแก้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นอำเภอเมืองสตูลอำเภอนาทวีอำเภอจะนะ อำเภอเทพานะครับสะบ้าย้อยอำเภอยะหาอำเภอยะลา เมืองยะลานะครับอำเภอบารอลือเสาะ เมืองนราธิวาสอำเภอยะลางเมืองปัตตานีเทพาสะบ้าย้อย อำเภอเมืองนราธิวาสนะครับสุไหงโกลกสุไหงปาดี อำเภอศรีสาคร แล้วก็ลงมาด้านล่างจะเป็นสุไหงปาดีสุไหงโกลกนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มฝนที่ เคลื่อนตัวเข้ามาในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ ก็จะเน้นบริเวณโซนทางด้านภาคใต้ ในขณะที่ตอนบนของประเทศพรุ่งนี้เช้าตื่นมาพร้อมกับ อากาศเย็นนะครับ มาดูช่วงดึกๆโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ อำเภอหลังสวนท่าชนะเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอพนมนะครับ คุระบุรีตะกั่วป่ากระโปงท้ายเหมืองเมืองพังงาภูเก็ต กระบี่เขาพนมนะครับอำเภอฉวางปริกทุ่งสง อำเภอชะอวดท่าศาลาอำเภอสิชนดอนสัก เมืองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับ เมืองพัทลุงอำเภอกันตรังอำเภอสิเกราเมืองตรัง ย่านตาขาวอำเภอควนโดนอำเภอเมืองสตูลประดังเบซา อำเภอนาทวีนะครับ ปะดังเบซานาทวีอำเภอจะนะ อำเภอสะบ้าย้อยอำเภอยะหาอำเภอเมืองยะลาอำเภอรามันนะครับ เมืองนราธิวาส แล้วก็พอมาในช่วงดึกๆนะครับประมาณเที่ยงคืน ก็จะมีฝนเล็กน้อยโซนฝั่งนี้นะครับ อำเภอพระแสงนะครับอำเภอฉวางอำเภอเขาพนม อำเภอทุ่งสงอำเภอนาบอนนะครับอำเภอปริก อำเภอทรายขาวอำเภอสิเกราชะอวด อำเภอระโนดนะครับชะอวดระโนด ปากพนัง อำเภอเมืองพัทลุงนะครับอำเภอบางแก้วอำเภอควนเนียง อำเภอเมืองสตูนะครับอำเภอสะเดาอำเภอเมืองสงขลา อำเภอสะเดา อำเภอจะนะนาทวี อำเภอสะบ้าย้อย อำเภอเทพานะครับ อำเภอเมืองปัตตานีอำเภอยะรังปนาเระ อำเภอยะหาอำเภอเมืองยะลาอำเภอทานโต อำเภอเบตง ฝั่งนี้ก็จะเป็นเมืองเพชรบุรีปราณบุรีกุยบุรี ทับสแกประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของ ฝนในช่วงดึกๆเดี๋ยวดูฝนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปไล่ดูอุณหภูมินะครับ พอช่วงประมาณ2 นาฬิกาก็จะเป็นโซนฝั่งนี้ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอพรหมโลกลานสกาปากพนัง อำเภอระโนดนะครับเมืองพัทลุงบางแก้วอำเภอเมืองสงขลา อำเภอชนะนะครับนาทวีอำเภอเทพา ปะดังเบซาสะเดา อำเภอเมืองสตูลอำเภอยะหายะลายะรัง เมืองปัตตานีนะครับอำเภอลือเสาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกุยบุรีปราณบุรีเมืองประจวบคีรีขันธ์ทับสแก แล้วก็หลังจากนั้นถ้าดูในช่วงประมาณตี 4ฝั่งอ่าวไทยนะครับตรงนี้จะเป็น อำเภอเขาพนมอำเภอเมืองกระบี่อำเภอพระแสงครับเวียงสะ อำเภอทุ่งใหญ่อำเภอปริกอำเภอฉวาง นาบอนนะครับทุ่งสงลานสกา อำเภอพรหมโลกนะครับท่าศาลา เมืองนครศรีธรรมราชอำเภอปากพนังนะครับปากพนังลานสกา เมืองนครศรีธรรมราช แล้วก็อำเภอชะอวดนะครับอำเภอควนขนุนอำเภอระโนด เมืองพัทลุงบางแก้วอำเภอควนเนียง อำเภอเมืองสงขลาอำเภอจะนะ อำเภอเมืองสตูลนะครับจะนะเมืองสตูล อำเภอประดังเบซานะครับอำเภอสะเดา นาทวีสะบ้าย้อยอำเภอยะหายะลารามันรือเสาะ เมืองนราธิวาสอำเภอยะลางนะครับอำเภอปะนาเระ นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนในช่วง เช้านะครับตั้งแต่คืนนี้จนถึงเช้านะครับพอช่วงเช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้ก็จะ เป็นโซนทางด้านภาคใต้ยังมีฝนต่อเนื่องนะครับฝั่งนี้อำเภอเมืองชุมพร บางสะพานน้อยบางสะพานใหญ่ อำเภอเมืองชุมพร อำเภอสวีหลังสวนอำเภอท่าชนะ เมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอดอนสัก อำเภอขนอมอำเภอสิชล ท่าศาลานะครับพรหมโลกอำเภอลานสกา อำเภอทุ่งสงนะครับพรหมโลกลานสกาทุ่งสงปากพนัง อำเภอระโนดอำเภอชะอวด เมืองพัทลุงอำเภอบางแก้ว อำเภอควนเนียงอำเภอเมืองสงขลาจะนะ ฝั่งนี้จะเป็นอำเภอกันตรังสิเกราเมืองตรัง อำเภอเมืองกระบี่เขาพนมทุ่งใหญ่อำเภอปริก อำเภอนาบอน ก็จะเป็นกลุ่มฝนในช่วงรอบเช้านะครับ รอบเช้าวันนี้ แล้วก็ ถ้าไปดูอุณหภูมิในช่วงเช้าวันนี้นะครับ อุณหภูมิในช่วงเช้าวันนี้ ก็จะมีอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ17องศาเซลเซียสอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ฝั่งนี้ แม่สะเรียงแม่ฮ่องสอน18นะครับสบเมย18แม่ลาน้อยขุนยวมแม่ฮ่องสอน18องศาเซลเซียส อำเภอปาย17องศานะครับ แล้วก็จังหวัดน่านอำเภอปัว18องศาอำเภอบ่อเกลือ15องศาเซลเซียสนะครับ ทุ่งช้าง18องศา อำเภอเวียงสะ20นะครับฟากท่า 21 ตอนนี้หนาวสุดอยู่ที่บ่อเกลืออุณหภูมิประมาณ 15 องศาเซลเซียสนะครับ ในขณะที่เชียงราย 20 แม่จัน 20 นะครับพญาเมงราย 19 องศาเซลเซียส อำเภอปง 19 นะครับร้องกวาง 21 ด้านนี้อำเภอภูเรือจังหวัดเลย 19 องศานะครับ อำเภอ วังสะพุง 21 องศา เมืองชัยภูมิ 22 นะครับ โซนอีสานก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-21 องศานะครับหนองบัวลำพู 20 อุดร 22 นะครับเลย 21 หนองคาย 22 องศา บึงกาฬ 22 นะครับ สกลนครก็ 22 องศาร้อยเอ็ด 22 พยัคฆภูมหาสารคาม 22 บุรีรัมย์ 22 นะครับ คอนบุรีโคราช 22 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลประมาณ 24 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ถือว่าอากาศกำลังเย็นสบายกาญจนบุรี 24 องศานะครับ นี่คือภาพรวมล่าสุดเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ